English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X ได้หลักฐานมาจากคุณนักสืบแล้วค่ะ The evidence is now in my hands. The evidence is now in my hands. หลักฐานอยู่ในมือของฉันแล้ว ลุย เฮ้ย อะไรเนี่ย แมวแมว ให้อาหารแมว เล่นกับแมว ดูสิคะ มีแต่แมวที่ผ่านมานี่นะคิดไปเองเหรอเนี่ย It's all in my head. It's all in my head. ฉันคิดไปเอง รู้สึกแย่จังเลยอ่ะ I'm feeling so silly. I'm feeling so silly. ฉันรู้สึกงี่เง่าและไร้เหตุผลสุดๆ ตายตายแล้ว ดีนะคะเนี่ย ที่รู้ก่อนอ่ะ ไม่งั้นสามีกลับมาโดนดีน่าเล่นงานแบบผิดๆนี่น่าหน้าแตกแน่เลยอ่ะ ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ